สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตยีนรวมชายหญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะ ประมาณการอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบแปด บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนั่นเองนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ ลูกค้าจ๋าเริ่มต้นเดือนใหม่วันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ลูกค้าจ๋าเริ่มต้นเดือนใหม่เรามีโปรโมชั่นมาให้อีกแล้วสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ ตอนนี้ไลฟ์นี้กระสอบนี้หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทเราไม่ขาย
ไม่ขายค่ะ
ลูกค้าจ๋ารับไปเลยนะคะ สมาชิกบัคของเรา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจากต้นทุน หกสิบแปด บาท ลดเหลือ สี่สิบสาม บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขอทวนคำถามอีกรอบ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อแจ็คเก็ตยีนผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกระสอบได้ทั้งชายได้ทั้งหญิงจ่ายยอดเพียง
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาท
จ้า
ลูกค้าจ๋าได้เลยทันทีนะลูกค้าจ๋าทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นวันนี้เป็นวันที่หนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าเป็นวันรวยเป็นวันมหาเฮง
ค่ะ ใช่แล้ว
นะลูกค้าจ๋าก็ว่าด้วยก็ว่าได้
ก็ว่าได้
ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษนะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ลดเหลือเท่าไหร่นะคะ
กระสอบนี้ ห้าพันห้าร้อย ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ลดเลยทันที หนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อกระสอบจ้
ป๊าด ใช่แล้ว
สอง
า
ค่ะลูกค้าจ๋า
พันค่ะ
สองพัน พี่แอลลด สองพัน
โอ้ลดต่อกระสอบสองพัน
ใช่
บาทจ้า
ห้าพันห้าร้อยลด
ลด สองพันเหลือสามพัน
สองพันเหลือสามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่
เอาใหม่ไหมคะ
อ่ะเอาใหม่ไหมคะ
เริ่มใหม่
สวัสดีใหม่
สวัสดีใหม่
พี่แอลล่าสุด
พวงพวงเยอะๆอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัด
ค่ะ
ซี เอฟ ให้ทานนะ
ค่ะ
ซี เอฟ ให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า อุ๊ย ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็น Uniqlo อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกับเราก่อน ลูกค้าจ๋ารายการนี้โปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ตกตัวละ สี่สิบสาม บาทได้เอ็ดวินค่ะ
อ่า สี่สิบสาม
ป๊า
บาทพี่เจอเป็นของแก๊ปไปค่ะ
บ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวใหญ่ๆ ไซส์ของเขาอยู่ที่ประมาณไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นานๆทีจะมีเป็นไซส์ L มาบ้างนะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากไซส์ที่เราเจอนะลูกค้าจ๋าจะอยู่ในไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
M ของคนไทยเป็นหลักผู้หญิงอาจจะเป็นไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
S บ้างนะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆแต่อย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยลุ้นลุ้นลุ้นสายลุ้นสายลุ้นค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สายลุ้นเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเอง
ได้ค่ะ
ไปเปิดเองที่บ้านก็ได้
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องสต็อกไว้นะลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงนะเราเริ่มแจ้งตั้งแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยก็ว่าได้ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นปลายฝนนะฝนก็เริ่มจะมาอันนี้เริ่มจะต้นฝนแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเก็บสต็อกกันหนาว
จ้า ใช่ค่ะ ค่ะ จ้าต้นฝน ค่ะ
เก็บกันหนาวค่ะลูกค้าจ๋าตั้งแต่สไตล์มี hood มีสวมหัวมีแจ็คเก็ตนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเสื้อหนัง
ค่ะ
หรือจะเป็นไหมพรม
ค่ะ
เริ่มจะต้นฝนนะลูกค้าจ๋าเก็บไว้ก่อนสต็อกไปเรื่อยๆทีละลูกสองลูกสามลูกหรือว่าจะซื้อเซตสิบกระสอบก็ได้
ได้ค่ะ
ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไรพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียง สามพันห้าร้อย บาทพอค่ะเอาลูกนี้ได้เอาลูกใหม่ก็ดีนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคละมาให้เลย ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้แบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะ ที่เจอไปนะคะ ก็จะมีทั้ง เอ็ดวิน มีทั้ง Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิม สียีนฟอกนะคะ มีคละมาให้หมดเลยนะค่ะ
ใช ค่ะตัวเมื่อสักครู่นี้เป็น
จ้ะ
Uniqlo จ้า
ป้า
Uniqlo ก็มานะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นฟุ้งฟิงสไตล์แบบนี้ก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสียีนคล้ายๆกับสียีนฟอกสียีนสนิมอุ้ยตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะอ่าแก๊ปผู้ชายนะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลยนะคะโอ้ยแก๊ปผู้ชายก็คนหนึ่งก็บอกว่าแก๊ปผู้ชายตัวนี้สวยเลยคนหนึ่งก็เอาตัวของตัวเองไปบังใต้กล้อง
ค่ะ เอาเอาว่าเบิ่งแบรนด์แม่
คนหนึ่งก็เอาแก๊ปตัวนี้สวยมากเลยค่ะลูกค้าคนหนึ่งก็เอาป้ายไปทับหมด
ต้องคนละกล้องไปเลยไหมคะ
คนละกล้องเลยคนละกล้อง
คนละกล้องเลยไหม
อ่ะตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะลูกค้าจะทรงสวยซะด้วยนะลูกค้าจ๋าบางตัวนะลูกค้าจ๋าซิปตัวนี้ก็ตีตามมาเป็นหนึ่งเก้าหกเก้าด้วยนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของแก๊ปน่าจะเป็นผู้ชายนะคะนะคะแต่ว่าเลือกแจ็คเก็ตยีนใส่ด้วยกันได้
ค่ะ ได้ค่ะ
จะเป็นชายก็ได้
ได้ค่ะ
จะเป็นหญิงก็ดี
ดีค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถใช้งานด้วยกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจากกระสอบนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ เรามีพร้อมจัดส่งนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิกบ้านของเรานะคะ เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจะสนใจในราคา
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าไม่ยากนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถือว่าไม่ยากเลยนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆอยากได้ โอ้ย
โอ้ย อ่ะลูกค้าจ๋าง่ายๆค่ะ
อยากได้ในราคานี้ลูกค้าจ๋าซื้อหกกระสอบ
ค่ะ
อ่า สามพันห้าร้อย คูณหกยอดเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ
ค่ะ
หกกระสอบ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจ่ายยอด สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะลูกค้าจ๋าได้เลยทันทีหกกระสอบแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยแล้วสิทธิของสมาชิกบริษัทบัคของเราเป็นแล้วเป็นเลยนะลูกค้าจ๋าไม่มีวันหมดอายุเป็นได้ตลอดเลยนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคอย่างที่แจ้งเป็นแล้วเป็นเลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจสินค้าของบัคเราสามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก่อนก็ได้บริษัทบัคเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขออนุญาตพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงจ้า
ใช่ค่ะก็คือขออนุญาตพักเที่ยงมามาได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะลูกค้าจะเอาง่ายๆบริษัทบัคของเราไม่มีวันหยุดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะลู่กค้าจะตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะสีเข้มมากอ่ะคุณผู้หญิงก็ได้คุณผู้ชายก็ดีในหนึ่งกระสอบไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าเป็นงานผู้หญิงกี่ตัว
ค่ะ จ้า
งานผู้ชายกี่ตัว
จ้า
ทักมาค่ะลูกค้าจ๋าทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกว่าจะส่งผู้หญิงมาเยอะส่งผู้ชายมาเยอะแต่ยังไงก็คุ้มไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเกือบสิบรายการ
ค่ะ จ้า จ้า
สามารถเลือกซื้อได้นะลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้เลยอ่ะตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม อู้ตัวนี้สวยมาก สีค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สีสีและสไตล์ของเขาสวยเลยตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นสเตย์เมื่อเช้า
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรามีเป็นเสื้อปั่นจักรยานนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเกือบสิบรายการ
ค่ะ จ้า
สามารถเลือกซื้อจิ้มจิ้มได้เลยนะคะว่าสนใจหมวดอะไรนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าสอบถามเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าพนักงานส่งโปรโมชั่นให้ไม่ครบลูกค้าติดต่อได้อาติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะขอดูเป็นรายการโปรโมชั่นได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือสามารถเข้าดูหน้าเพจก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตอนนี้ค่ะกระสอบนี้ค่ะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะเป็นงานแจ็คเก็ตยีนรวมชายหญิงนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับสมาชิกบัคของเราลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ได้ ค่ะนะคะเราไปดีกว่าค่ะนะคะ
ไปดีกว่าค่ะพี่เอล
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้นะคะก็รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นงานแจ็คเก็ตยีนรวมชายหญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โลราคา ห้าพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวนะคะประมาณการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบแปด บาทค่ะ แต่สำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าบัคทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าจากราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ จากต้นทุน หกสิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าลดเหลือ สี่สิบสาม บาทต่อตัวค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มี ไลน์ มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม หรือติดต่อหน้างานค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น Facebook นะคะอ่า TikTok อีกหนึ่งช่องทางคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ